สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาแนะนำและ trick การเล่น Ezreal นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ก่อนอื่นก็จะมาสอน combo และการเล่นเบื้องต้นนิดหน่อยนะ ว่าแต่ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว Ezreal ก็จะเก่งไม่เก่งก็ขึ้นอยู่ว่า skill หนึ่งโดนหรือไม่โดนนะ เพราะว่า damage จาก skill หลักมาจาก skill หนึ่งล้วนๆเลย skill อื่นก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าพอใน fight skill หนึ่งก็จะเป็น skill ที่ทำ damage หลักนะครับ ทุก stack ของ Ezreal ก็จะบวกโบนัสความเร็วโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่มันจะมีขึ้นด้านล่าง หนึ่ง สอง เก็บได้มากสุด สี่ stack นะครับ แล้วเราจะบวกความเร็วโจมตีมาก ส่วน skill สองก็สามารถใช้ combo กับ skill หนึ่ง สาม หรือ ulti ได้หมดเลย auto ก็ได้นะ จะใช้ skill หนึ่งก็ได้ ใช้กับ skill สามก็ได้หมดเลย นี่ หรือว่าจะ ulti ก็ได้ อ่าทำนองนี้ อ่ะคือลืมบอกก็คือ skill สอง skill สาม skill สี่นะ ถ้าเรา skill หนึ่งโดนอ่ะ cooldown มันจะลดลงด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ให้หมด พอผม skill หนึ่งโดนปุ๊บ เห็นไหม cooldown ลด skill หนึ่งโดนปุ๊บ cooldown ลด เห็นไหม ปุ๊บ ulti ก็ลด ลดทุก skill เลย เห็นไหม ลดเรื่อยๆ ส่วนการโจมตี skill หนึ่งของ Ezreal นะครับ นับเป็น on hit อันนี้ผมออก Trinity Force มาแล้วนี่ อันนี้ การทำงานของ Trinity Force ก็คือหลังจากที่เราใช้ skill การโจมตีถัดไปจะเป็นการบวกโบนัส damage นะ อย่างนี้ เห็นว่า Trinity Force ขึ้น เราตีก็จะบวกโบนัส damage แต่สำหรับ Ezreal skill หนึ่งนับเป็น on hit นะครับเนี่ยพอเราไอ้นี่ skill แล้วมันก็จะขึ้นใช่ไหม แต่สำหรับ Ezreal กด skill หนึ่งโดน Trinity Force ก็จะทำงาน นี่นะ นะมันขึ้นนิดนึง แล้วมันก็ทำงานพร้อมกับการบวกโบนัสพิเศษของ Trinity Force ไปด้วย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันเบื้องต้นพื้นฐานสำหรับ trick Ezreal ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ขอสักสิบไลค์ก็น่าจะพอนะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย intro มา
On the mirrored side of the map, the lanes are swapped.
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
Welcome to Wild Rift.
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เล่นละพรุ่งนี้ เล่นสามตาแพ้สามตาเลย
I just want to have fun in the I mean, run. Run in the sun.
On my way.
ทำไมครับ
Hey folks, ready for some fun in the sun?
พา minion ตัวหนึ่งชิบหายอยู่
Or life's always gonna rain on your parade.
Bottom turret is under attack.
อุ้ยเจ็บ
First blood.
ช่วง minion wave แรกผมพลาดเลเวลนิน minion ไปตัวหนึ่งทำให้ฝั่งตรงข้ามเลเวลสองก่อน ส่วนเซน่าก็สร้างความกดดันเราได้อย่างมาก เราต้องอดทนไปก่อน พยายามอย่าเสียเลือดเยอะ เพราะเลนคู่ฝั่งเขาอาจจะเรียกป่ามา gank เราตอนเราเลือดน้อย ตอนไหนก็ได้ อุ้ยไม่โดน
Someone's getting sunburned. Look at this! That's gonna leave a blister, all right.
ในความคิดผม ผมว่า support ในเลนค่อนข้างมีความสำคัญมากๆ เราจะชนะเลนหรือจะแพ้เลนก็ขึ้นอยู่กับ support เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
I only do things that are fun,
Enemy missing.
like lighting up this
Wind zone has spawned in middle lane.
จังหวะนี้ผมต้องรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุด เนื่องจาก เอ ดี ฝั่งตรงข้าม warp กลับบ้านไปเติมของเติมเลือดเติม mana แล้วถ้าผมกลับบ้านช้าหรือฝืนเคลียร์ wave ต่อ
กลับบ้านดีกว่ามานาไม่มีแล้ว
แล้วเรา warp กลับบ้านมั่วซั่ว เราสามารถเสียเพจป้อมได้ง่ายๆเลย ยิงไม่โดนเลยเว้ย
Bright and shiny. Ain't no place too cold or dark for me and the sun.
มายัง
Fun.
อ่าในห้องนี้ครับ
Ally slain. Enemy slain. Enemy slain. Ally slain.
โอ้โหเชี่ย
Or life's always gonna rain on your parade. Feel the burn.
Bottom turret is under attack. You have slain an enemy.
ดี support มาช่วยทันไม่งั้นแย่นะ ไม่มีอะไรต้องแลกนะครับช็อตเมื่อกี้ จังหวะนี้ผมเห็น position เวนล่าสุด ผมเลยลอง ulti ไป เวนน่าอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เรียบร้อยไพ่ใบเด็ด ทูคลิว
Enemy killing spree. Shut down. Enemy missing.
สเวนมา
Attack this champion. Danger.
โอเค ถอยถอย
Avoid, avoid enemy top lane.
ผมว่าเข้าใจแล้ว Ezreal ต้องกล้าเล่นนิดนึง
Your team has slain the dragon.
ถ้ายืนติ่มๆ น่าจะไม่ ได้เด็ก
Attack the Rift Herald. Stolen
อุ้ยสวยจัด
Perfect. Slain.
Ezreal ถ้าของไม่ได้นำมากๆ จะค่อนข้างสู้กับเวนยากนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจาก skill หนึ่งเรามีโอกาสพลาดเยอะมากๆ ถ้าเป็นไปได้เราก็อดทนไว้ก่อน เราไว้สู้ teamfight
Ally slain. Enemy double kill. Ally slain. Enemy slain. Bottom turret is under attack.
Sunbeams are just a precursor to the rest of the elements.
โอเค
Bottom turret is under attack.
ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าป้อมแตกแน่ๆ เราก็ปล่อยป้อมแตกไปเลย ถ้าเราฝืนเคลียร์ต่อเราอาจจะตายด้วย ฝั่งตรงข้ามก็จะได้เงินจากป้อมทั้งได้คิวจากเรา ฉะนั้นเราต้องเรียกเพื่อนมาแก๊ง ถ้าเพื่อนไม่มาเราก็ปล่อยแตกเลย เฮ้ยใจเย็น ชิบหายแล้ว
You are on a killing spree.
ไม่น่ารอด
Ally slain.
เปีย
Enemy slain.
โอเค
On my way. Danger in middle lane. Danger in top lane. Retreat from the enemy champion.
มีน็อกเทิร์น ชิบหายแล้ว สายตายเกิดน่าจะทัน แต่ว่าเพื่อนซ้อนทันไหมอีกเรื่องหนึ่ง
Killing spree. Enemy killing spree. Rampage. Shut down. Double kill. You are unstoppable. Triple kill.
โอเค
You're dominating. Attack Baron.
โอเค ตีตีตีก่อนได้นะน็อกเทิร์นกำลังจะเกิด จังหวะนี้เราคาดหวังว่าเราตีให้ก่อนแล้วน็อกเทิร์นก็มาเติมเพื่อจะได้บารอน แต่ว่าน็อกเทิร์นยืนซื้อของอยู่ก็เลยต้องปล่อยบารอนตัวนี้ไป แล้วฝั่งตรงข้ามก็แอบเอาบารอนในขณะที่เราวาร์ปกลับบ้านนะ เหี้ยกูเห็นมึงจะกำลังจะเกิดกูเลยตีให้ ไอ้เหี้ยยืนช้อปปิ้งอยู่บ้าน
Me and my buddies, we just need a quick break to recharge. I only do things that are fun, like lighting up this gloomy world.
โอเค ตัดเกาะ ให้คนรอบนี้มาดี
The enemy team has slain Baron Nashor.
Ain't no
ปักบอร์ดเลย
Enemy team has turret lost.
ไม่น่ารอดปะ
Enemy rampage. Ally slain. Enemy slain.
ใครซ่าใครซ่าเข้าล่าง
On my way. Bottom turret is under attack.
สองคนไม่ไหวเนี่ย ตรงนี้
Ally slain. Ally slain.
โอ้โหแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเราตายหมดเลยคืออะไรอะ โอ้ย เฮียไฟชนะแล้วสึกขิวอีก ทีมกู เราห้ามตายในจังหวะเคลียร์ minion ใต้ป้อมนะครับ เพราะว่าเราอาจจะโดน end ได้เลย ไม่ว่ารูปแบบเกมจะเป็นยังไงก็ตาม เท่าไหร่
The enemy team has slain the dragon.
มัน carry สองด้วย
Enemy slain. Ally slain. You godlike. Shut down. Double kill.
โอเค
Enemy slain.
Lights out. Even the sun needs a break sometimes.
เฮ้ยใครสะข้างหลัง
Enemy slain. You're legendary. Double kill. Enemy slain. Ally slain.
ไล่ได้นะ เดี๋ยวผมสโลว์ให้
Perfect.
โอเค
Double kill. Attack this champion.
เฮ้ย อย่าตายเลยนิก โอ้โห
Ally slain. You're legendary. Ace.
เฮ้ย ล่าง เอาล่างก่อน
Just want to have fun in the mean.
โอ้จะชนะทีหนึ่งยากชิบหาย จังหวะนี้ผมเล่นเสี่ยงมากๆ เพราะผมเชื่อมั่นว่า support จะ save เราได้
Run in the sun.
สวยมาก
Enemy slain. Perfect. Perfect. Double kill. Perfect. Killing spree. Enemy slain.
เอาไง สักอย่าง เพื่อนเรารออุ้มอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
Your team has slain Baron Nashor.
ไปไหนละให้ปะ
Rampage.
โหซีเรียนแม่งใส่ ulti โคตรสวยเมื่อกี้เกนเนนด้วย เราต้องดูข้างหลัง
They're just a precursor to the rest of the elements.
ดันดันก่อนก็ได้ เวลาเราจะ object ใหญ่ ถ้าให้ดีเราควรดัน minion สูงๆไว้ด้วย เวลาฝั่งตรงข้ามจะมาโซนก็จะยากขึ้น หรือถ้าไม่เคลียร์ minion ก็จะโดนตีบ้านแตกได้
Attack this champion.
There's always something new under the sun.
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ บารอน ไม่ใช่เอลเดอร์
Ain't no place
เฮ้ยไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี
Clear skies ahead!
เจ็บอยู่เจ็บอยู่โป๊กไปเรื่อยๆ
That's gonna leave a blister, all right. Hey, look lively, son of spirit.
You're legendary. Double kill. You're legendary. Killing spree. Your team has slain the Elder Dragon.
The chain store or what? Everything looks the same and it's everywhere.
ชนะยากเกิน เปี้ยง
Rampage.
จบไม่สวย
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed. Double kill. Perfect. Double kill. You're legendary.
เฮียเกมหนีตาย
Ace.
โคตรยากเกมเนี้ยชนะก็จะชนะแต่ละที
Victory!
ก็จบไปแล้วสำหรับการสอนเล่น Ezreal ในเกมแรกเนาะอันนี้ผมทำมาเกมที่สองถ้ายังไม่จุใจก็ไปกันต่อเลย โอเค
My bet on.
ระวังตายคุณ โอ เค
Someone's getting sunburned.
ผมยิงไม่โดนทีนึงไม่งั้นแฟดไปตีน่าจะตาย โอ้โหชิบหายแล้ว โอเค ไม่น่ารอดแล้วล่ะ
Ally slain.
อุ๊ยชิบหายละ
You have slain an enemy.
โอเค ต้อง เล็งยิงเองนะ
Enemy missing.
โอเค โอเคมันบาเรียแล้วคุณจีน ยังไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้วแตก
Ally slain. You have slain an enemy.
โอเค กูว่าแล้วไอ้เชี่ย
You have been slain.
อ้าวมึงใครเนี่ย <laughs> นึกว่าเพื่อนให้ตายเถอะปุ๊บพอดี ก็เลยรอด แล้วดูเซียนแม่งเกือบตายแต่ก็ไม่ตายนะ ชิบหายแล้ว เอ้ยมึงสวยแล้ว
Ally slain.
ไม่มีอันติไม่มีอันติไม่มีอันติโอเค
Enemy slain. You have slain an enemy.
โอเค โอ้โหชิบ หาย
Avoid enemy top jungle.
โอเคเอาเอาป้อมได้
Retreat from the enemy champion.
โอ้ผมก็กะสองดักหน้า เศร้าเลยแจกค่าปิดฉาก สวย
Top turret is under attack.
โอเคอยู่โอเคอยู่ค่อยๆ
Slain.
อุ้ยสวย
You have slain an enemy.
แต่อึดไปหน่อยหนึ่งนะ
Enemy slain. Double kill.
โอเคเอ้ยโดนป้อมตีโอ้ยเกือบเดี้ยง
Attack the dragon.
You are on a killing spree. Shut down. First turret destroyed.
มาตึงมาตึง
On my way. Your team has slain the dragon.
อันนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องโดนได้ป้อมแน่ๆ ผมเลยปล่อยป้อมให้ฝ่ายตรงข้ามได้ป้อมไปฟรีๆ แต่ฝั่งตรงข้ามเลือกที่จะมีคิวผมก่อน เนื่องจากแค้นส่วนตัวหรืออะไรก็ไม่รู้ เลยเดินผมสอนเชิงไปดี
Rampage. Your team has slain the Rift Herald.
นี่คืออะไรแค้นหรือเปล่า แค้นนะนี่แค้น
Enemy slain.
อันนี้เขาเรียกแค้น
Ally slain.
โอเคอะ <laughs> ผมไป ตกรับคำตอนไหน
Enemy turret destroyed.
นี่เขาเรียกแค้นนะ แต่โดนย้ำแค้น
Killing spree.
โอ้โหลืบ ไอ้เหี้ยลีโอ โอ้คุณปล่อยปล่อยเลย ดูทรงแล้ว โอเค
Enemy slain.
แจกเข้า
Ally slain.
ชิบหายละ
Ally slain.
ไปแล้วครับกู
Enemy turret destroyed.
ชิบหายการช่างนะครับเนี่ย น่าจะต้องปล่อยแล้วล่ะ ถึงเวลาต้องปล่อย
Top turret is under attack.
คุณจะไปห้ามไม่ได้ ผมโดนยูรูซิ่งเยือนสองสามทีก็น่าจะตายแล้วล่ะ
Turret lost.
สวนไม่ได้
Shut down. Enemy double kill.
โอ้โทษทีว่ะคุณ
Ally slain.
ผมเพิ่งกลับบ้าน
Ally slain. Your team has slain the dragon.
โอเคแยกย้ายแยกย้าย ตอนนี้คนเต็มต้องไปต้องไปด่วนๆทลายรังสแกมเมอร์
Your team has slain Baron Nashor.
เฮ้ยคามิว ตึงไปเปล่า
Perfect.
เชียทารอนรอด
Slain. Enemy killing spree. Enemy slain. You are unstoppable. Double kill.
โอเค จี จีครับ
Enemy slain.
สำหรับ trick Ezreal ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ อยากได้ตัวอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย หรือให้คำแนะนำว่าควรปรับปรุงแก้ไขตรงไหน ถ้าอยากรู้ว่าตัวต่อไปจะสอนเล่นตัวอะไรก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะ